ครูครับครูมีกระดาษทรายไหมครับมีมีแต่ครูมีแต่กระดาษทรายหยาบเบอร์สองนะมีหยาบกว่านี้ไหมครับก็ราครูบอกว่ามีแต่หยาบเบอร์สองไงพวกมึงจะเอาปะมีหยาบกว่านี้ไหมครับก็ครูบอกว่าครูจำไม่ได้เดี๋ยวจะเดายังไงหนะยหน่อยหน่อยมีหยาบกว่านี้ไหมครับ ท่ตาไปซื้อลอตเตอรี่ไหมครูหน่อยเอาเลขท้ายสองสองนะถ้าไม่มีเอาอะไรก็ได้ที่มันใกล้ๆกันครับนี่ครับครูให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ใช่เหรอเลขท้ายสองสองมันไม่มีครับแต่ใกล้ๆกันเขาขายลูกฟุตบอลผมเลยซื้อลูกฟุตบอลมาให้ครูครับ